สวัสดีค่ะ น้องๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าที่รักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูวิไลวรรณแก้วทันใจนะคะ ในรายวิชาทัศนศิลป์นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง วรรณะสีอุ่น วรรณะสีเย็นนะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราจะมาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ค่ะ เรามาดูวรรณะสีอุ่นกันนะคะ วรรณะสีอุ่นหมายถึงสีที่ประกอบด้วยสีส้ม เหลือง สีส้มแดง สีแดง และสีม่วงแดง วรรณะสีอุ่นให้ความรู้สึกตื่นตา มีพลัง อบอุ่น สนุกสนาน และดึงดูดความสนใจได้ดี โครงสีอุ่นนี้สภาพโดยรวมจะมีความกลมกลืนของสีมาก ควรมีสีเย็นมาประกอบบ้าง ทำให้ภาพ มีความสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะ นักเรียนดูรูปแรกนะคะ รูปแรกนี้เราเห็นเป็นวรรณะสีอุ่นหมดเลยนะคะ ไม่มีวรรณะสีเย็นเลยนะคะ ดูแล้วให้ความรู้สึกเป็นไงคะรูปแรก อ่า ให้ความรู้สึกร้อนแรงใช่ไหมคะ รูปที่สองก็เหมือนกัน มีแต่วรรณะสีอุ่นหมดเลยนะคะ อันนี้ให้ความรู้สึกอบอุ่นนะคะ อ่า มาดูรูปที่สามนะคะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นรถถังเนาะ เป็นรถ ที่ใช้ในสงครามนะคะ นี่ก็ให้ความรู้สึกรุนแรงนะคะ รูปที่สี่ อันนี้เป็นรูปของวัดนะคะ แล้วก็โคมไฟเนาะ ปล่อยโคมไฟ ก็ให้ความรู้สึกรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ แล้วก็ อ่า สว่างนะคะ อ่า รูปที่ห้านะคะ รูปที่ห้า นักเรียนมองไปก็จะเห็นมีวัด มีแม่น้ำ มีคนพายเรือ พายเรือนะคะ ก็ให้ความรู้สึกรุ่งเรือง อบอุ่น สงบนะคะ ส่วนรูปที่หก รูปที่หกนะคะ รู้สึกว่าดินมันแยกออกไปนะคะ นี่ให้ความรู้สึกแห้งแล้ง เหมือนภาคอีสานเมื่อก่อนนะคะ อ่า ดินจะแยกแบบเนี้ยนะคะ ก็ทำให้เกิดความรู้สึกแห้งแล้งนะคะ มาดูรูปสุดท้ายนะคะ ที่ใช้วรรณสีอุ่นนะคะ ภาพนี้ อ่า น้องๆนักเรียนเห็นแล้วเป็นไงบ้างคะ โอ้โห เห็นแล้วรู้สึก หิวเลยใช่ไหม อ่า แบบนี้น่ารับประทานใช่ไหมคะ เรามาดูวรรณสีเย็นกันบ้างนะคะ วรรณสีเย็นประกอบด้วย สีเหลือง สีเขียวเหลือง สีเขียว สีเขียวน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีม่วงน้ำเงิน และสีม่วง ส่วนสีอื่นๆ ถ้าหนักไปทางสีน้ำเงินและสีเขียวก็เป็นวรรณะสีเย็น ดังเช่น สีเทา สีดำ สีเขียวแก่นะคะ จะสังเกตได้ว่าสีเหลืองและสีม่วงอยู่ทั้งวรรณะสีร้อนและวรรณะสีเย็น ถ้าอยู่ในกลุ่มวรรณะสีร้อนก็ให้ความรู้สึกร้อน และถ้าอยู่ในกลุ่มวรรณะสีเย็นก็ให้ความรู้สึกเย็นไปด้วย สีเหลืองและสีม่วงจึงเป็นได้ทั้งสองวรรณะนะคะ มาดูสองภาพนี้นะคะ ภาพแรกเป็นภาพของต้นไม้ใช่ต้นหญ้านะคะ มีสีเขียวนะคะ ภาพนี้ก็ ให้ความรู้สึกเย็นสบาย อีกภาพหนึ่งก็ มีดอกไม้และผู้หญิงเนาะ ภาพนี้ให้ความรู้สึก สดชื่นใช่ไหมคะ นี่เป็นภาพท้องฟ้านะคะ เป็นภาพทะเล อ่า อันนี้ภาพนี้ให้ความรู้สึกสงบ เยือกเย็นใช่ไหม อ่า ส่วนอีกภาพหนึ่ง อันนี้ตอนกลางคืนละนะคะ เราจะเห็นต้นไม้ เป็นสีออกดำๆ ท้องฟ้าครึ้มๆนะคะ ภาพนี้ให้ความรู้สึกเยือกเย็นแล้วก็วังเวงใช่ไหมเอ่ย มาดูภาพนี้กันนะคะ ภาพนี้ อ่ามืดๆเลยนะคะ ภาพนี้ก็ให้ความรู้สึกสงบเศร้า อ่า ภาพเป็นภาพที่น่ากลัวนะคะ อันนี้เป็นภาพของตอนกลางคืนนะคะ ไม่มีแสงสว่าง ทำให้น่ากลัวนะคะ อีกภาพหนึ่งนะคะ ภาพนี้เห็นผู้ชายเอามือกุมขมับเนาะ สงสัยงานเยอะนะคะ ภาพนี้ก็ให้ความรู้สึกเครียดและก็กังวลใช่ไหมคะ ดูภาพสุดท้ายนะคะ อันนี้ภาพสุดท้ายของวรรณสีเย็นนะคะ อ่า นักเรียนเห็นภาพนี้รู้สึกเป็นไงบ้างคะ ค่ะ ภาพนี้ก็ให้ความรู้สึกสะอาดใช่ไหมคะ เรียนไปแล้วเนาะ วรรณสีอุ่น วรรณสีเย็นนะคะ อ่า ทีนี้เราลองมาสรุปบทเรียนพร้อมๆกันสิคะว่าวรรณสีคืออะไรคะ วรรณสีก็คือการแยกคุณลักษณะของกลุ่มสี ประกอบไปด้วยวรรณสีอุ่นกับวรรณสีเย็นใช่ไหมคะ สีที่ให้ความรู้สึกร้อนเย็น ซึ่งมีความแตกต่างกันอย่างเด่นชัด แต่ละกลุ่ม ให้อิทธิพลทางด้านอารมณ์ของมนุษย์เช่น ตื่นเต้น ร่าเริง แสดงถึงความอบอุ่น จากแสงแดดในเวลากลางวัน หรือให้ความรู้สึกเย็นสบาย ผ่อนคลายในเวลากลางคืน สามารถนำมาสร้างสรรค์และถ่ายทอดอารมณ์ให้ความรู้สึกในงานทัศนศิลป์ได้เป็นอย่างดีนะคะ สำหรับงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบประเมินที่คุณครูแจกไปให้นะคะ แบบประเมินที่ ส หนึ่งจุดหนึ่ง ป ห้าทับสาม นะคะ ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะ ให้นักเรียนแก้ที่ตัวชี้วัดด้วยนะคะ ตัวชี้วัดให้แก้ตามเหมือนในสไลด์นี่เลยนะคะ นั้นคุณครูเขียนผิดไปนะคะ ขอให้นักเรียนทำงานด้วยความตั้งใจนะคะ และพบกันในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ